วันนี้ทีมบอยแบนด์เสมอต้นเสมอปลายได้เข้ามาซ่อมแซมทางเดินเท้าในชุมชนวัดบางเสาธงเขตบางกอกน้อย ซึ่งวันนี้มีทีมงานประธานชุมชนและทีมงานทนสิบสี่มากกว่าหนึ่งร้อยชีวิต และก็ยังมีทีมงานสกนภาพลอีกสองร้อยชีวิต แต่เนื่องจากทางมันแคบก็เลยมาก็ได้ไม่ถึง ห้าหก คน ส่วนทีมงานที่เหลือไปไหน เขากินข้าวฟรีแล้วก็กลับบ้านไปหมดแล้วครับ เนี่ย ซึ่งบริเวณดังกล่าวนะครับ มันเป็นรูจนไม่สามารถซ่อมแซมด้วยแอฟฟานได้ สกนภาพลจีระกุลสายเปย์ของเรา จึงได้สั่งแผ่นปูนมาทำการซ่อมแซม เพราะว่ากลัวประชาชนตกท่องานนี้ต้องขอขอบคุณสกนภาพลแข็งแกร่งที่สุดในปัตตภีเสนาสะทมบทมหามณีแสนแก้วฉีดหมาฉีดแมวไปว่าเล่นจนน้องๆร้องอดโอยแล้วก็ยังไม่ยอมหยุดแถมยังตัดผมทรงผมบาโคได้กว่าคนอื่นอีกต่างหากเอาไว้ว่าก่อนที่ผมจะโดนตื้อผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะครับบ๊ายบาย